ลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนต้นชมพู่ริมฝั่งแม่น้ำ มันอยู่ตัวคนเดียวแต่ก็มีความสุขดี เพราะต้นชมพู่นี้ออกลูกตลอดปี และเจ้าลิงตัวนี้ก็ชอบชมพู่มาก อยู่มาวันหนึ่ง ที่จระ
นั่นใครอ่ะ
ฉันคือจระเข้ มาจากฝั่งนู้น เที่ยวหาอาหารกิน
อาหารเหรอ ลองชิมชมพู่ของโปรดของฉันดูสักสองสามลูกไหม อร่อยอย่าบอกใครเลย ถ้าแกชอบ ฉันจะแบ่งให้
อืม อร่อยจัง อร่อยมาก เป็นผลไม้ที่อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมา พรุ่งนี้ฉันมากินอีกได้ไหม ฉันชักติดใจแล้ว
ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง มาเถอะ มากินทุกๆวันก็ได้
จระเข้รู้สึกดีใจ มันกล่าวขอบคุณและลาลิงกลับยังที่อยู่ วันต่อมาจระเข้เข้ามาอีก ลิงก็เก็บชมพู่ให้จระเข้กินจนอิ่ม สัตว์ทั้งสองจึงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทุกๆวันหลังจากกินชมพู่จนอิ่มแล้ว ทั้งคู่จะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และคุยถึงเรื่องราวต่างๆอย่างสนุกสนาน วันหนึ่ง ทั้งสองคุยกันเรื่องครอบครัวและญาติพี่น้อง ลิงเล่าว่าญาติพี่น้องของมันตายไปหมดแล้ว มันอยู่ตัวเดียว จึงรู้สึกดีใจที่จระเข้เป็นเพื่อน ฝ่ายจระเข้เล่าว่ามันอยู่กับเมียของมัน
แกมีเมียแล้วเหรอ ทำไมแกไม่บอกฉันแต่ต้นล่ะ ฉันจะได้ฝากชมพู่ไปให้เธอบ้าง
เย็นวันนั้น จระเข้กลับบ้านพร้อมด้วยชมพู่ไปฝากเมีย นางจระเข้ชอบชมพู่มาก วันต่อมาจระเข้จึงขอชมพู่ไปฝากเมียเป็นประจำ นับวัน จระเข้กับลิงยิ่งสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ต่างมีเรื่องเล่าให้กันฟังมากขึ้น เป็นเหตุให้จระเข้กลับบ้านเย็น ถึงแม้ว่านางจระเข้จะชอบชมพู่มากเพียงใด แต่นางก็ไม่พอใจที่จระเข้กลับเข้าบ้านเย็น
ฉันชักสงสัยแล้วสิว่า จะเป็นไปได้หรือที่จระเข้กับลิงจะเป็นเพื่อนสนิทกันได้ เพราะโดยปกติแล้วจระเข้จะกินเนื้อลิง และพวกเราได้ฆ่าลิงเป็นอาหารมาเสียมากต่อมากแล้ว
เป็นไปได้สิจ๊ะ ฉันกับลิงที่อยู่บนต้นชมพู่นั่นแหละเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เราคุยกันถูกคอ ลิงมีน้ำใจแบ่งชมพู่ให้ทุกวัน แถมให้ฉันเอากลับมาฝากเธออีกไงล่ะจ๊ะ
ถ้าเป็นเพื่อนรักกันจริง ๆ ทำไมไม่เชิญเขามาเที่ยวบ้านเราบ้างล่ะ
เธอก็รู้อยู่ว่าลิงเป็นสัตว์บก เขาจะลงน้ำได้อย่างไร
นางจระเข้อยากจะกินเนื้อลิงตัวนั้นมากขึ้นทุกวัน เมื่อนางไม่สามารถจะเกลี้ยกล่อมจระเข้ให้พาลิงมาให้นางจับกินได้ นางจึงคิดอุบายใหม่ แสร้งทำเป็นป่วยหนัก ร้องไห้โหยหวนด้วยความเจ็บปวด นางบอกจระเข้ว่านางรู้สึกเจ็บปวดมากอยู่ภายใน ระหว่างที่จระเข้ไม่อยู่ นางได้ไปหาหมอ แล้วหมอบอกวิธีรักษาที่จะรักษาโรคนี้ได้คือกินหัวใจลิง จระเข้ตกใจมาก จริงอยู่ในอดีตมันเคยฆ่าลิง แต่เดี๋ยวนี้มันไม่คิดจะทำเช่นนั้นอีกแล้ว และลิงที่มันเห็นอยู่ในขณะนี้มีเพียงตัวเดียวคือ ลิงเพื่อนของมัน ฝ่ายนางจระเข้เห็นผัวนิ่งอยู่ก็แกล้งทำเป็นเจ็บปวดมากขึ้น ได้กล่าวว่า
เจ้ารักเพื่อนยิ่งกว่าเมีย ดีแล้ว ไปเถอะ กลับมาเย็นนี้ฉันต้องตายพอดี
จระเข้คิดหนัก มันไม่เคยมีความคิดที่จะฆ่าเพื่อน แต่มันรักเมียของมันมาก มันถือว่าเป็นหน้าที่ที่มันจะต้องปกปักรักษาเธอ ดูแลเธอให้ปลอดภัย มันจึงตัดสินใจไปหาลิง ลิงเห็นจระเข้มาก็ดีใจ
ทำไมแกมาสายล่ะเพื่อน
เมียฉันไม่สบาย เธออยากให้แกไปเยี่ยม ไปหน่อยนะ
ฉันอยากจะไปเยี่ยมเธอจริงๆ แต่จนใจ ฉันเดินบนน้ำไม่ได้ เพื่อนก็รู้
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน แกขี่หลังฉันข้ามไปฝั่งนู้น เมื่อไปถึงแล้ว ฉันและเมียจะต้อนรับแกที่ริมฝั่ง
ว่าแต่ฉันจะไม่จมน้ำตายกลางแม่น้ำนะเพื่อน
รับรองนะเพื่อน มาเถอะ กระโดดลงมาเกาะหลังของฉันไว้ แล้วฉันจะพาไป
มันรู้สึกตื่นเต้นที่ได้อยู่กลางแม่น้ำ แต่ทันใดนั้นจระเข้ก็ดำน้ำลงไป
เฮ้ แกทำอะไรกันนี่ เดี๋ยวฉันจะจมน้ำตายนะ
ก็ฉันกำลังจะฆ่าแกน่ะสิเจ้าลิง
แกจะฆ่าฉันเพื่ออะไรกันล่ะเพื่อน
เมียฉันไม่สบายมาก หมอบอกให้กินหัวใจลิง ฉันจึงจำเป็นต้องฆ่าแก
โธ่เพื่อนรักเรื่องแค่นี้เอง ทำไมแกไม่บอกฉันตั้งแต่ต้นก่อนที่จะสายเกินไป
สายเสยอะไรกัน ฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่มีประโยชน์หรอกเพื่อน แกฆ่าฉันตายก็ไม่ได้หัวใจลิง
ทำไมล่ะ
ก็ฉันไม่ได้เอาหัวใจมาด้วย ฉันเก็บไว้ที่ต้นชมพู่น่ะ
ถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไรดีล่ะ
หมุนตัวกลับเร็วที่สุดเลยเพื่อน รีบกลับไปเอาหัวใจของฉัน ฉันยินดีมอบให้แกเอาไปรักษาเมียของแก
ทันทีที่ไปถึง ลิงกระโดดขึ้นบนต้นชมพู่และร้องบอกจระเข้ว่า
กลับไปเถอะเพื่อน กลับไปหาเมียใจโหดร้ายของแก บอกหล่อนด้วยว่านางมีผัวที่โง่ที่สุดในโลก